ไอ้จอยมูเซีย ฝั่งโน้นอ่ะมึงไม่แน่จริงอ่ะไอ้เย็ดแม่กล้วยทอดไอ้
เออ
สัตว์ ดีว่าคอแข็งก็แข็งไอ้สัตว์ดมน้ำแข็ง
มึงส่งไปในเนี่ย
ไหนไม่รู้อ่ะ
โถ่เอ้ยมึงอะไรมากมายวะ
เฮ้ยเขาบอกให้หยิบใบมะกรูดไอ้หลอดมึงเดี๋ยวใช้เย็นดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงบอก
ไอ้จ่อยละไอ้เหี้ย หนี
เออ
เออ
แล้วภาพว่าบุหรี่
ภาพว่านู่น
หัวค่ำเอ้ยตอนเช้ายังจะดูดบุหรี่
ไอ้สัตว์มึงก็เยี่ยวน้ำควยอะไรเยี่ยว20 ทีมเยี่ยวน้ำ
ไอ้สัส
ไม่ใช่
ควยเลยไอ้เย็ดแม่กล้วยทอด
ไม่ใช่กูขอถามไอ้ว่ามึงดูบุหรี่เป็นหรือยังอ่ะ
สัตว์
โอ้
เว้ย ดูบุหรี่เป็นไหมจอยดูบุหรี่เป็นไหมกู
เออ
ให้กู
อยากถามมึงดูบุหรี่เป็นไหม
บอกให้ บอกนี่ให้หัดให้ไหมไอ้หัด
เว้ยให้กูเนี่ยนะสอนดูไหมดูเงี้ย
มึงรับโย่ไอ้สัส
เออไอ้สัตว์มันอยู่ด้วยกันเลยสัตว์น่ารักดีเฮีย
แหมไอ้
เนี่ยมึงให้กู
ไอ้
เหี้ย
สอนดูไหมสัตว์
ตั้งไว้
อ้าวโหเนี่ยแม่หล่อนนี่
ให้กูสอนดูไหม
เออไอ้ตั้งเข้าอีก
เนี่
เจอ
เข้าอีก
ยมึงดู
เนี่ย
เจอเพื่อนกูหน่อยไอ้สัตว์
เข้าอีก เอ้ยตั้งให้สุดยอด
ให้กูสอนดูไหม
โอ้โห
มึงส่งมันเลยเฟซบุ๊กเลย
โถ่ไอ้จ่อยไอ้แม่กล้วย
ดู
เฮ้ยมึงให้กูดูดมั้งนี่
ทอดไอ้สัตว์
ดูลิสดูลิสบ้าง
ดูไอ้ดูบุหรี่ไปแล้วน่ะมึงดูไปยัง
มึงดู ดูดบุหรี่อ่ะตอนไหนกูดูดได้หมดแหละกู
นี่มึง
เออ
action ไปงั้นแหละ
แดกเบียร์มาเนี่ย
ไอ้
เนี่ยมึงดูไอ้เนี่ยเนี่ยขวดไรขวดไรเนี่ย
จ่อยไอ้
ลีโ
มึงดู
เย็ดแม่กล้วยทอด
โอ้โห
ดูเนี่ยมึงดู
อแด
เนี่ย ยกนี่เลยเนี่ย
กตอนไหนสัตว์ลีโอหลังเนี้ย
เบาหวิว
บ่ายนี่บ่ายแล้วบ่ายสอง
โอ้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้า
โอ้โห
ไอ้สัตว์มึงดูในนี้ไหม
นี่ยันบ่ายสองอ่ะ
ไม่ใช่ตั้งแต่ตอนที่มึงกลับไปไอ้เหี้ย
เอ อโอ้โห
นี่บอกมึงดู
สุดยอดไอ้ตั้ม
โอ้โหตั้งแต่ตอนที่มึงกลับไปไอ้สัตว์
เออ
นี่มึงดู
เอ้ย
ไว้
อันนี้นี่ไอ้เย็ดแม่กล้วยทอด
ในตู้เย็น ในตู้เย็นไอ้สัตว์ยังเหลืออีกนี่
ไอ้ถุย
แล้วตังค์มึงไม่มีเหลืออีกแดกเยอะ
เอ้ยต่อกูแดกดูเวลาด้วยเวลาดูเนี่ยนาฬิกากูเนี่ยมึงดูนี่ไอ้สัตว์เนี่ยทางนี้ทางนี้นี่
เฮีย เออสัตว์ดูนาฬิกา นี่เปิ๊บ
โถไอ้ถุย
เก่าเด้อเก่าแล้ว เออ
ไอ้
เน่เน่
โอ
ถุย้
เน่
ไอ้สาว
เน่
ดูนาฬิกาลิฟชัดแจ๋วไอ้สัตว์
เน่เน่
ไอ้
เน่
มา
ถุยมึง
เป็นไงเป็นไง
ไอ้ พูดง่ายๆอ่ะ
มึงดู
เป็นไง
เป็นไง
พูดง่ายๆตั้งแต่ตอนที่มึงกลับไปไอ้เหี้ยกูแดกอ่ะโอ้โห
เออ เออ เอ้ย สุดยอด
พอมึงกลับไปปุ๊บมึงก็ป๊อตบอก
เฮ้ยแต่กูอยากถามว่า
กลับบ้าน
พินโมซีพินโมซีฟัง
มึงดูดบุหรี่เป็นยังวะ
ไอ้
อย่างนี้
อื
หมดแก้วดูหมดแก้ว
ไอ้สัตว์เธอกูแจ๋วไอ้เหี้ย
พินมูซีอ่ะ
แจ๋วทุกตัว
เจอตั้มหมู่เจ็ดได้อ่ะ
เออนี่ไงเนี่ยตั้มหมู่เจ็ดมึงจำไว้เลยนี่ตั้มหมู่เจ็ดนี่ไอ้หลอดหมู่สามไอ้ลิศไอ้ลิศไอ้ลิศที่อะไรลิศจำได้ฮะ
เออ เออ
ทุ่มแพ้ว
ทุ่มแพ้ว
น้าปุ่นน่ะ
น้ำฝุ่นรู้จักไว้สัตว์นี่ลิศ
ครับมึงบอกให้ฉายากูอ่ะหลอดเอสน้ำแดง
หลอดเอ็ดน้ำแดงจำไว้
มึงกูอยากเจอ
สงสัยไอ้พินอ่ะคนได้กินไอ้เนี่ยน้ำทิพย์
สัตว์
น้ำปลาเอ้ยน้ำปลาน้ำทิพย์ไอ้สัตว์ทีนึงจำไว้เลยมึงต้องแดกมึงแดกอันนี้ไอ้เหี้ยมึงแดกอันนี้
อ่ะ โอ้ย น้ำทิพย์อ่ะรู้จักว่าไอ้พิน
มึงออกจากโอรสไปได้แล้ว
ไอ้สัตว์นี่มันคือหัวหน้าโอรสมึงจำไว้ลิศโอรสไอ้สัตว์
ไม่สมควรเลย เออ กูเลยประกาศแล้ว
ถ้าเกิดพินถ้าเกิด
อากาศเลยลิศโอรสเนี่ยที่หนึ่ง
ประกาศพังงานแล้วกูอ่ะ
ที่หนึ่ง
จริงๆถ้าเกิดไอ้พินโอรสอ่ะ
กูอ่ะ
ตั้มอ่ะดอนตะหอมอ่ะรู้จักเปล่า
หลอดเอสน้ำแดงอ่ะ
แล้วมึงไปดูหน้าเลยหัวหน้าทีมไอ้สัตว์นี่
หลอดเอสน้ำแดงเหี้ย
กูไอ้สัตว์เห็นหน้ากูเปล่านี่วัดดาวไอ้สัตว์ท็อปวัดดาวมึงจำหน้าไว้ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูหลอดเอส
ไอ้สัตว์แค่นี้แหละ
สัตว์
เฮ้ยจุ๊บไปจุ๊บไอ้ตั้มจุ๊บก่อนดิ
จุบุจุบุ
เฮ้ยมาหากูดิ
จุ๊บจุ๊บ
ไอ้หลอด
แค่นี้แหละจุบุจุบุ
จุบุจุบุ
ไอ้ยะไอ้
ไออ่อน
สัตว์แค่นี้